เครื่องพิมพ์สลากสติกเกอร์แบบพกพา สั่งพิมพ์ผ่านแอปได้ รองรับทั้ง iOS และก็ Android ปริ้นง่ายไม่ต้องใช้น้ำหมึก และเป็นรุ่นไร้สายด้วยนะครับ พกพาไปใช้งานได้ทุกที่เลยแปนบล็อกกัน แพ็คใส่กล่องมาอย่างดี แกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วขออีกหนึ่งกล่องก็จะมีเครื่องพิมพ์ฉลากแบบพกพารุ่น P31S ไม่ต้องเติมหมึกเลยนะ สายชาร์จแบตเตอรี่ คู่มือวิธีการใช้งาน มาดูรอบตัวเครื่องก่อนนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มเปิดฝาด้านบน ม้วนกระดาษพิมพ์แบบสติกเกอร์ อันนี้มาทางด้านใน ดึงหน้าม้วนกาวออก วางม้วนสติกเกอร์เข้าไป แล้วปิดฝา กดตัดสติกเกอร์ได้ ช่องเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C มาลองใช้งานกันเลย กดเปิดเครื่องขึ้นมา กดค้างเอาไว้ ขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้ ไปโหลดแอปนี้มาก่อนนะครับ มีในคู่มือนะ สแกน QR code ได้เลย แล้วก็เข้าไป อันนี้เป็นหน้าตาของแอปนะครับ เชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ฉลากเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับ แตะไปที่ template ระบบ แล้วเข้าไปเลือกรูปแบบได้เลยนะครับ มีรูปแบบให้เลือกเยอะเลยนะ มีทั้งข้อความนะครับ มีทั้งป้ายแบนเนอร์ต่างๆนะครับ มีแบบ QR code ด้วยนะ หรือว่าจะใส่ไอคอนรูปภาพพร้อมกับข้อความก็ได้นะครับ ขอเลือกไปตัวนี้นะครับ แตะไปที่ Compiler จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ที่ข้อความเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้นะครับ แตะเข้าไปนะ แล้วดับเบิลคลิกได้เลย ผมต้องการทำฉลากไปติดที่รีโมทแอร์นะครับ ผมก็พิมพ์ข้อความเข้าไปเลย พิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ แตะไปที่การจดจำและปรับขนาดของข้อความให้อยู่ในกรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไอคอนรูปเข้าไปด้วย แตะไปที่ไอคอน จะมีไอคอนรูปแบบให้เลือกเยอะเลยนะครับ สามารถเลือกใช้งานได้ สมมติว่าผมเอารูปนี้นะครับ รูปก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็ขยับเข้าไป แล้วก็ปรับขนาด หลังจากที่เลือกไอคอนรูปภาพพิมพ์ข้อความเรียบร้อยแล้ว เราก็แตะไปที่คำว่าพิมพ์ได้นะครับ สามารถเลือกสำเนาการพิมพ์ได้ด้วยนะ แล้วแตะไปที่คำว่าพิมพ์ได้ ตัวเครื่องจะเริ่มพิมพ์ออกมานะครับ แล้วกดตรงนี้เพื่อตัดสติกเกอร์ แล้วดึงออกมาได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้สลากสติกเกอร์ออกมาแล้วนะครับ เหมือนในแบบเป๊ะๆ แล้วก็ลอกสติกเกอร์ออก แปะลงไปบนอุปกรณ์ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกระดาษสติกเกอร์และหมึกหยดกันน้ำด้วย
เป็นสติกเกอร์เหนียวหนาแข็งแรงอย่างดี กันน้ำได้แบบนี้ แช่น้ำได้แบบนี้เลยนะครับ โดยที่ตัวหนังสือไม่เลือนหายนะ สามารถนำไปใช้ต่อได้
สามารถปริ้นฉลากออกไปติดอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ในเครื่องครัว อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ทำบาร์โค้ดสินค้า สนใจกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลย